กับหายพี่น้อง โอ้ ครับ บ่ตาย บ่ตายพี่น้อง ดังมัน เอาเก็บก่อนครับผม แต้มแรก หลังแรกครับผม หลังที่สองบ่มีหยังครับผม เงียบกริบครับ หนูตัวเดียวกันนี่บ่ ผมก็ใส่พุ่นนี่ครับ หลังหนึ่ง พู้นครับ บ่มีครับ หม่องนี้ใส่ไว้แค่สี่หลังครับผม ไม้นี่ จะบ่เข้าครับผม เหลือหลังหนึ่งอยู่ไม้นี่ครับผม บ่มีฮอยหรอกครับ ใส่ไว้ซื่อๆ เป็นฮอยหญ้ามุ่นหญ้าแห้งครับผม เคยมาใส่หลายๆ รอบหนึ่ง ติดไปตัวหนึ่งครับผม นี่ครับผม มันบ่มีฮอยกัดฮอยหยังหรอกครับ ผมใส่ไว้ เห็นมันเป็นทางซื่อครับผม ทางหญ้าแห้ง เป็นช่องซื่อๆ ก็เลยใส่ครับผม ไปครับ นี่ครับผม หลังที่ห้า หม่องนี้เคยมาใส่แล้วครับผม ที่ว่ามันลั่น ได้ตัวใหญ่ๆ นะครับ ตัวนี้บ่มีหยัง ไม้ก็หายากครับผม ปีนี้หนูบ่ค่อยหลายครับ มันเบิดบ่หรือจั่งใดนี่นะครับผม ไปครับ บ่มีพี่น้อง หลังที่หก มีฮอยอยู่ครับ แต่ว่าหังบ่มีหนู หม่องเก่าหม่องเคยติด ติดตัวใหญ่ๆ มื้อนี้ก็บ่มีครับผม นี่ครับ ฮอยกัดมันอยู่ครับผม บ่มีหนูครับ นะครับ ครับผม มาซ้ำหมายเก่าครับผม ครับ หายพี่น้อง ครับ หายครับ ดึงไปพูน โอ้ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว แต้มสองครับผม มาเกิดครับ จำกันพุ้นละ หมดกินครับผม เมื่อคืนบ่ได้มาครับ เลิกงานตี 1 ตี 2 พู้นครับ ใส่สวยครับผม แต่ว่า <laughs> ถืกมดกินครับผม แต้มสองครับ ไปครับผม บ่มีครับผม ฮอยหนูมีอยู่ ของบ่เข้าครับ ไปครับ นี่ก็ขัวใหม่ๆ อยู่ครับผม บ่เข้าบ่ติด บ่รู้ว่าหนูตัวเดียวกันบ่ครับผม เป็นไม้อัน ริมคลองครับผม มาซ้ำไม้เก่าครับผม ไม้ริมคลอง ไม้นี่ หนองสระใหญ่ครับ ผมใส่ไว้สามหลังครับผม หนูมาลกมาครับผม ครับหายพี่น้อง ครับหายอยู่แล้วครับ อันนี้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ ใหญ่ครับ 7-8 ขีด เรียบร้อยครับผม แต้มสาม แต้มสามครับผม ใหญ่เติบอยู่ครับ ใส่งามครับผม แต้มสามครับ ไปครับผม อยู่ในนี่หลังหนึ่งครับ ใส่ไว้แบบ ฮอยมัน อันนั้นซื่อๆครับผม ใส่ไว้เลย จักสิมีบ่มีดอก ฮอยมันหมุ่นหญ้าซื่อๆครับ นี่ดีพี่น้อง ไปครับ หลังนี้ลงไปนี่ครับ ยังกลับอยู่สี่หลังครับผม บ่เข้าครับผม ฮอยหนูพุ้นนะ ไปครับผม ด่วนๆเลยครับมื้อนี้ กลับหาอีกพี่น้องหลังนี้ครับผม โอ้ มาแล้วพี่น้อง นี่ครับ นอนจุกุงอยู่ครับผม บ่ใหญ่ปานใดครับผม สวย แต้มสี่ครับผม สวยงามครับ มดกินครับผม แต้มสี่ครับ ไปครับผม กลับมาแล้วครับผม สี่แต้มครับผม ใหญ่อยู่ครับ สองหลังสุดท้ายบ่ได้ถ่ายครับผม แบตผมเบิด แต่ว่ากลับมันก็ลั่น ลั่นทั้งสองหลัง บ่รู้ว่าคนเอาหรือบ่ ก็บ่เป็นหยังครับผม ได้สี่แต้มมาก็ถือว่าใส่สวยอยู่ครับ หาอยู่หากินไปครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับผม คนบ้านนอกครับ